แหมสวัสดีท่านผู้ชมกับวิวนะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นวิวที่อาจจะดูแปลกตานิดนึงนะครับ กับวันนี้จะบอกว่าจะไลฟ์สดส่งงานนะครับในส่วนของรถ Mercedes-Benz C สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้นะครับอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับ กันส่งกันข้างหน้าห้องนี้เลย แต่เมื่อสักครู่นี้ส่งให้ดูบรรยากาศหน้าร้านเล็กน้อยนะครับ ว่าตอนยามค่ำคืนนะที่ร้านเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลายๆคนวิ่งผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมขออนุญาตส่งงานกันให้ท่านดูเลยนะครับ แล้วก็ในห้องที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็คืองานหนึ่งคันที่เข้ามาแล้วนะครับสำหรับรถ Mustang นะครับ ขอบคุณมากเลยทีเดียว ก่อนอื่นพาไปดูคันนี้ก่อนนะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับ ใครที่เข้ามานะครับ ได้ยินบอกว่าได้ยินนะครับ คันนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้าน RPM Auto Detailing นะครับ ยามค่ำคืน สวยงามมาก เมื่อกี้รถไม่ติดติดอีกแล้วนะครับ ประเทศคลองหลวงติดทั้งวันจริงๆนะครับ โอเค พาไปดูคันนี้เลยนะครับ ผมขอกลับกล้องไปด้านหลังนะครับ กลับกล้องไปด้านหลังแล้วตอนนี้นะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz นะฮะคันนี้นะครับ ซี สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี แล้วก็ที่ผมสัญญาไว้กับท่านเจ้าของเอ่อหลายๆคนด้วยว่าจะเปิดห้องเครื่องให้ดูหลายๆคนก็ได้ดูไปแล้วเนาะจับไลฟ์สดครั้งที่แล้วสำหรับคันนี้พามาดูความสวยงามก็คงจะ เห็นปกติอยู่แล้ว เรื่องของความเงาเนี่ยเงาจากการตั้งแต่การล้างเลย ล้างหลายๆคนจะเห็นนะไม่ว่าจะเป็น detailing ในส่วนของครีบต่างๆ ตามร่องต่างๆ เราล้างสะอาด จากการขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มาในส่วนของการเตรียมผิว เตรียมผิวนี่ก็น่าจะเห็นเป็นรูปภาพแล้ว แล้วก็แล้วก็มาในส่วนของการเคลือบแก้ว เคลือบแก้วคันนี้เป็นเคลือบแก้วในตัวฉบับแบบเริ่มต้นนะครับ สามารถทำให้เสร็จภายในวันเดียวได้ แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่รถใหม่ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะ แต่ว่าเป็นรถที่ใช้งานมาสักระยะหนึ่งก็ประมาณ สามถึงห้า หกเดือน และสีของเขาก็มีความแข็งระดับหนึ่งเวลาเกิดริ้วรอยเนี่ย เราก็ต้องแก้กันค่อนข้างนานนิดนึง ซึ่งก็ลูกค้าให้เวลากันเต็มที่พอสมควร ผลงานก็เลยออกมาอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับ และเรากำลังจะรีวิวเดี๋ยวผมขอเปิดไฟให้เยอะขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ เพื่อจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆสวยจัดๆอย่างนี้นะฮะกล้าขี่ไหมลูกค้านะครับ นี่ครับสำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับ ซี สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี คันนี้นะฮะแน่นอนครับที่ผมพูดไม่ผิดนะครับ ซี สี่สิบสาม ก็คือตัวที่มีความ High Performance มากขึ้นนะครับมาดูกันข้างนอกก่อนเลยในส่วนของล้อแม็กเนี่ยล้อขนาด สิบเก้า นะครับ จะอยู่บนรถคันนี้แล้วรู้สึกว่าดูค่อนข้างเล็กเห็นปะสิบเก้า นะ ปั๊ม เอ เอ็ม จี สี่ pot ใหญ่นะครับ แล้วก็มาพามาดูนะครับข้างหลังนะครับ ผมชอบในส่วนของ diffuser ข้างหลังนะฮะที่เห็นนี่นี่นี่ ซี สี่สิบสาม เห็นไหมครับ ซี สี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ เอ เอ็ม จี นะครับ ตัวนี้ เอ เอ็ม จี พามาดู diffuser ข้างหลังนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว อันนี้รถเดิมนะฮะ รถยังไม่ได้ มีการตกแต่งอะไรเลยนอกจากเคลือบแก้วเนี่ยเคลือบแก้วนี่แทบจะเป็นของแต่งอีกหนึ่งชิ้นเลยทีเดียวที่หลายๆคนเลือกที่ทำเป็นชิ้นแรก โอเคพามาดูกันภายในห้องโดยสารเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวผมคงต้องขออนุญาตเปิดรถให้ให้ทั่วๆเลยทีเดียวเพราะว่าแสงมันจะน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสิ่งที่แตกต่างเห็นได้ชัดเลยก็คือในส่วนของพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยนี่จะมีตรงนี้ center เพื่อให้รู้ว่าความจะส่วนใหญ่มันอยู่กับรถแข่งสังเกตนะอันนี้ก็อยู่ในรถ High Performance เนี่ยหนึ่งด้ายแดงนะครับ นี่ เอ เอ็ม จี แล้วก็ในส่วนของตาที่เป็นด้ายแดงทั้งหมดนะครับตัวเบาะตัวเบาะก็มีด้ายแดงปักอยู่เช่นกันนะครับเห็นไหม ตรงนี้เป็นหนัง Alcantara นะหนังเขาเรียกว่ามันมันไม่ใช่ Alcantara ของ Benz ก็จะเรียกว่าอ่า Dynamic Microfiber นะครับแล้วก็ตรงโซนคอนโซลกลางนี้จะเป็นตกแต่งแบบ คาร์บอนไฟเบอร์มาทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ โอเค พามาดูกันในห้องโดยสารนะฮะและห้องโดยสารขอเปิด เล็กน้อย อ่า แล้วก็เครื่องเสียง Burmester นะครับเป็นของ Mercedes-Benz นะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับอืมคันนี้เวลาเปิดมาตรงนี้มีไฟด้วยนะเนี่ยตรงโซนนี้แต่ลูกค้ายังแปะอยู่นะครับ อืมพามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตท่านเจ้าของรถด้วยนะครับให้หลายๆคนได้เห็นกันนะครับว่าห้องโดยสารสวยงามเพียงใดในส่วนที่เราเห็นแตกต่างไปในส่วนของกระจังหน้ากระจังหน้าก็จะเป็น แบบลายตัดขวางอย่างนี้เป็นกิวอย่างนี้ซึ่งเวลาเห็นบนท้องถนนนั้นรู้เลยว่าเป็น สี่สี่สาม แต่แต่ตั้งแต่ข้างหน้าแต่มันก็มีของแต่งฮะแต่ของที่มันแต่งไม่ได้คือตรงนี้ฮะนี่ครับภายใต้ฝากระโปรงที่เป็นเครื่อง ซี สี่สิบสาม จริงๆก็คือตัวนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์หกสูบ bi-turbo bi-turbo คือมีเทอร์โบสองตัวจริงๆนะฮะเทอร์โบด้านหนึ่งนะครับจะอยู่ฝั่งนี้อยู่ตำแหน่งเดียวกันเพราะว่าเป็นเครื่อง วี หก นะครับและอีกตัวหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันเป็นเครื่อง bi-turbo ก็คือ twin turbo นั่นเองหรือว่าหลายๆที่เรียก twin turbo นี่ครับก็ออกมาได้สวยน่าขับเลยเดียวจะบอกว่า ผมจำอัตราเร่งไม่ได้ ว่าแรงขนาดไหนแรงม้าก็ไม่แน่ชัดเจนนะครับใครอยากจะรู้ลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตเลยนะประมาณสามร้อยกว่าแรงอะเนาะอันนี้ผมขอปิดเสียงนิดนึงนะตรงนี้เดี๋ยวมันจะดังหน่อยนึงเพราะว่ามันอยู่ในห้องนะครับผมจะอยู่ความสูงประมาณเนี่ย ครึ่งฟุต มันก็จะลงไปอย่างนี้เลยสวยงามมากไม่ต้องใช้มือกดนะครับเพราะเป็นระบบโช้คดึงช่วยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบภายในวันเดียวเสร็จก็ออกมาได้อย่างสวยใสน่าดูน่าชมกันเลยทีเดียวกับรถ Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม นะฮะแล้วก็อย่างวันนี้มิกกี้ได้มีโอกาส พามาให้หลายๆคนได้เห็นกันจะได้เห็นว่า รถเวลาค่ำคืนเนี่ยในห้องสวยขนาดไหนผมก็เลยพามาดูกันทุกๆคนเลยนะครับมีโอกาสได้โชว์ก็พยายามโชว์ให้เห็นนะครับพามาดูพามาดูพามาดูข้างนอกพามาดูข้างนอกคุณจะเห็นแล้วว่านี่ครับรถที่อยู่ตอนค่ำคืนเนี่ยของร้าน RPM Car Wash เนี่ยครับ RPM Auto Detailing เนี่ย งดงามขนาดไหนนะเดี๋ยวเราพามาดูกันไกลๆนะครับนี่ สังเกตนะครับ นี่ก็จะเป็นอยู่ริมถนนคลองหลวงนะฮะ ครับ แล้วก็ในส่วนของ รถคันนี้จะอยู่ห้องนี้ทั้งคืนนะครับ ส่วนหน้าร้านจะเป็นตรงนี้นะครับ หน้าร้านนี่ครับ แล้วก็จะมีรถอีกหนึ่งคันนะครับ สีแดงเป็นรถมัสแตงที่ท่านเห็นอยู่ในตู้กระจกตอนนี้นะครับ เป็นคิวต่อไปที่จะทำในวันจันทร์วันนี้ไม่ทันครับ ได้แต่ดูรายละเอียด แต่ว่ารถคันนี้เพิ่งออกมาครับ คันนี้จะมีฝาแฝดอีกหนึ่งคันเป็นรถสีเหลืองมัสแตงเหมือนกันนะครับ เป็นสีเหลือง แล้วก็คันนี้จะมีไฮไลท์ให้ดูด้วยว่า คันนี้จะเป็นการเคลือบกราฟีนครั้งแรกใครที่ฟังอยู่ฟังไม่ผิดครับ เคลือบแก้วกราฟีนนะครับ ที่ร้านเรากำลังจะมีเข้ามานะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่ทำเลยทีเดียวนะครับ คันแรกที่ทำเลยกราฟีนสำหรับวันนี้มิกกี้เซลสวยมิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมนะครับ ไปก่อนครับกับรถที่ทำการเคลือบสวยงามจริง ๆ นะครับ ในห้อง ในห้องริมถนนของเราครับ วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ